สวัสดีครับสองต้นไม้ในวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ต่อหน้าต้นไม้ที่เรียกว่าต้นมะค่าแต้นะครับ มะค่าก็จะมีมะค่าโมงกับมะค่าแต้นะครับต้นนี้เป็นมะค่าแต้นะครับ ครับวันนี้ผมจะพูดถึงเจ็ดข้อดีของมะค่าแต้นะครับเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูต้นเขาใกล้ๆนะครับ นี่คือลำต้นของเขานะครับต้นนี้ใหญ่นะครับผมโอบไม่มิดเลยนะครับ ข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือ เนื้อไม้ของมะค่าแต้เนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่ามะค่าแต้เนี่ยเขาเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทนปลวกด้วยนะครับ คุณสมบัติข้อนี้เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้สารพัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาไป ก่อสร้างบ้านเรือนนี่สามารถใช้ได้แทบทุกส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทำเสา ทำคือทำคานทำกระดานเรือนนะครับ หรือว่าจะเอาไปทำโครงเรือนะครับไปทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับ เอาไปทำด้ามจอบด้ามมีดด้ามเสียมนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับรวมไปถึงนะครับ เอาไปเผาถ่านนี่เรียกได้ว่าเป็นถ่านที่มีคุณภาพดีมากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่เนื้อแข็งนะครับถ่านคุณภาพสูงนะครับ เนื้อไม้ของเขานี่นะครับถ้าเราเอาเลื่อยมาผ่าออกนี่ครับก็จะเห็นเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านเวลาไปนานเท่าไหร่นะครับสีน้ำตาลก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนออกเป็นสีดำนะครับ ข้อดีอย่างที่สองนะครับเม็ดมะค่าแต้เนี่ย สามารถกินได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูก่อนนะครับ มะค่าแต้ต้นนี้เป็นมะค่าที่เรียกว่าภาษาอีสานว่าผมเรียกว่าบักแต้โหลนนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูผลมันนะครับ นี่นะครับ ผลมันจะไม่มีหนามนะครับซึ่งภาคอีสานเนี่ยจะมีมะค่าแต้ทั้งสองแบบนะครับภาคอื่นไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ มะค่าแต้ที่เป็นแต้โหลนเนี่ยนะครับ อ่า แต้โหลนกับแต้น้ำเนี่ยครับต่างกันแค่ฝักนะครับนอกนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงกันแทบทุกประการเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหา ผลของเขานะครับของบักแต้โหลนนี่นะครับ นี่ นี่นี่ครับนี่คุณผู้ชมครับนี่ นี่นี่ผลของเขานะครับนี่ นี่ นะ เนี่ยเม็ดเม็ดบักแต้โหลนนี่จะไม่ไม่ใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่กว่าเม็ดมะขามนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้ ตรงนี้ก็มีนะครับนี่นะครับ เม็ดบักแต้โหลนเนี่ยนะครับ มันจะออกจากฝักนะครับอันนี้เขาน่าจะอยู่เป็นปีแล้วแหละนะครับเม็ดบักแต้โหลนเนี่ยนะครับสามารถกินได้ รสชาติก็เหมือนกับเรากินเม็ดมะขามนะครับอารมณ์เดียวกันเลยนะครับรสชาติคล้ายๆกันนะครับมีความมันๆนะครับ แต่ว่าก่อนกินเนี่ยนะครับ เอาไปทำให้สุกก่อนนะครับเอาไปคั่วก็ได้จากนั้นก็เราก็เอาไปแช่น้ำนะครับเพราะว่ามันจะแข็งนะครับกัดนี่ผมลองกัดดูนี่กัดไม่เข้าเลยนะครับ ฟันแทบกระดอน นะครับนี่นะครับ เม็ดข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ กินได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ผู้ใหญ่หลายคนนะครับที่ ชอบการเสี่ยงดวงก็จะเอามะค่าแต้นี่ผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็เอาไปเล่นเสี่ยงดวงกันนะครับ อย่างที่สามนะครับมะค่าแต้เนี่ยเขาเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยานะครับ เปลือกของเขาเนี่ยนะครับ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ สามารถเอาไปต้มแก้ลิ้นเป็นฝ้าได้นะครับ เอาไปแก้ซางก็ได้นะครับ นี่คือเปลือกนะครับ ผลนะครับสามารถนำไปใช้เป็นยาแก้โรคผิวหนังได้นะครับ และปุ่มที่เปลือกนะครับ สามารถต้มดื่มขับพยาธิได้อ่านี่คือ ประโยชน์ของ มะค่าแต้ในด้านสรรพคุณทางยานะครับ ซึ่งเป็นข้อที่สามต่อไปข้อที่สี่นะครับ ข้อดีข้อที่สี่ก็คือมะค่าแต้นะครับเป็นไม้มงคลครับคุณผู้ชมครับ มะค่าแต้เนี่ยเป็นไม้นะครับ เป็นพันไม้พระราชทานเลยนะครับ อ่าและบ้านใครที่ปลูกมะค่าแต้นะครับ ก็จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านหลังนั้นนะครับ จะทำให้ชีวิตเรารุ่งเรืองนะครับ หน้าที่การงานเจริญเติบโตก้าวหน้า เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับกิ่งมะค่าแต้ที่แผ่ขยายออกไปนะครับ ครอบครัวก็จะอบอุ่นนะครับ ไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับ แต่ว่าก็มีข้อควรพิจารณาเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่รอบบ้านน้อยนะครับ ต้นมะค่าแต้นี่เขาเป็นไม้ใหญ่นะครับฉะนั้นนะครับก็ควรที่จะพิจารณาด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เขา ชอบแดดจัดนะครับ เวลาปลูกนะครับ ต้องอยู่ในพื้นที่บ้านที่กว้างๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไปปลูกในพื้นที่ที่ เขามีแดดเยอะๆนะครับ ต่อมามะค่าแต้เป็นไม้ที่ให้ร่มเงาดีมากนะครับ นี่ครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่ อันนี้คือร่มเงาของมะค่าแต้ที่ทอดยาวออกไปนะครับ ร่มเงาของมะค่าแต้นี่มีประโยชน์นะครับสำหรับ ชาวนาเนี่ยเวลามาทำนาเนี่ยนะครับ เวลาทำไร่ไถนาอย่างตอนนี้นะครับ เป็นหน้าฝน ครับชาวนาก็สามารถที่จะมาพักอาศัยในร่มเงาของมะค่าแต้ได้นะครับ หรือว่าเวลาหน้าแล้งนะครับวัวควายต่างๆนะครับ ที่ มากินหญ้ากินอะไรก็สามารถที่จะมาพักร่มเงาได้นะครับ รวมไปถึงถ้าเรานำไปปลูกในบ้านนะครับ ก็จะเพิ่มความร่มเย็นให้กับบ้านของเรานะครับ นี่แหละครับคือข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ และจากข้อดีที่ให้ร่มเงานี่เองนะครับทำให้มะค่าแต้นะครับ มีข้อดีข้อต่อมาก็คือ เขาสามารถนำไปขายเป็นไม้ล้อมได้นะครับ อ่านะครับ และไม่ใช่ว่าไม้ล้อมราคาถูกนะครับ มะค่าแต้ต้นหนึ่งนี่ครับ สามารถให้ เงินเราได้เป็นหลายหมื่นเลยนะครับ อย่างมะค่าแต้ต้นนี้นะครับ น่าจะหลายหมื่นเลยนะครับนี่ถ้าเอาไปปลูกนะครับ นี่เพราะว่าเขาต้นใหญ่นะครับ แล้วก็ สวยนะครับ และข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายนะครับมะค่าแต้เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ แม้ว่าเราจะไม่มีใครปลูกเขาก็ยังเกิดเองนะครับอ่ะอย่างบริเวณนี้นะครับ ต้นที่ผมถ่ายนี่หนึ่งต้นนะครับ อ่าส่วนบริเวณด้านหน้านะครับนี่ ต้นนี้นะครับอ่านี่หนึ่งต้นนะครับและต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะครับอ่าเป็นมะค่าแต้ชนิดมะค่าแต้โหลนนะครับก็คือผลจะไม่มีหนามนะครับ ก็คือประเทศไทยของเรานะครับ พบการเกิดของมะค่าแต้ในทุกภาคนะครับนั่นหมายความว่า ถ้าเราจะเอาเขาไปปลูกเนี่ยนะครับเราสามารถปลูกเขาได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าสภาพ อากาศนะครับสภาพพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยนะครับเหมาะสำหรับการเกิดและการเติบโตของมะค่าแต้นะครับ วันก่อนนะครับผมไปเยี่ยมชมสวนของคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ท่านได้ปลูกมะค่าแต้ไว้ในสวนยางพารานะครับ เขาก็เกิดเติบโตและสวยงามด้วยนะครับอันนี้นะครับ อ่าก็ ผมก็ดีใจนะครับที่ไปเห็นท่านปลูกไว้เยอะๆนะครับประมาณสักอู้ น่าจะสักเป็นเกือบร้อยต้นเลยนะครับสำหรับสวนของท่านนะครับ อ่ะก็ถือว่าอ่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ท่านปลูกไว้นะครับก็ผมขอสนับสนุนเลยนะครับ ท่านใดที่อยากจะปลูกมะค่าแต้นะครับ ปลูกไว้ในสวนของท่านนะครับ อ่าเพื่อ ให้ออกซิเจนกับโลกของเรานะครับและเนื้อไม้ก็ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ โอเคครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับเจ็ดข้อดีนะครับหรือว่าข้อเด่นของมะค่าแต้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ